สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บวันนี้กับพวกเรา
บ ซัมมากุย
ซัมมะกุ๋ยเนี่ยพูดพร้อมกูตลอดเลยนะมึงเนี่ย นะครับผม EP 3 ของเราตอนนี้ เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระแสใช่ไหมนัด
ใช่ครับผม
ที่กำลังเป็นกระแสที่ไม่ธรรมดาตอนนี้นั่นก็คือจุดกางเต็นท์กลาง
แต่
แตด นะครับผม แล้วก็คือบรรยากาศตอนนี้อยู่ในป่าในสวนเข้า
ป่าดงดิบ
อ่ะ
อ้าวเงียบ
นะครับผมอยู่ในสวนในป่าอย่างนี้ขาดไม่ได้เลยเข้ากับคอนเทนต์ของเราในวันนี้นั่นคือเต็นท์นะครับผมเห็นข้างหลังเรา มีเต็นท์ แต่ละเต็นท์จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับผมและเต็นท์แรกของเรานะครับผมในวันนี้ให้เข้ากับคอนเทนต์ของจุดกางเต็นท์นะครับผมเรามาดูว่าเต็นท์แรกมีอะไรนั่นก็คือ สาวสวยของเราวันนี้ครับผม นะครับผมมาพบกับ จุดกางเต็นท์ที่2ของเรานะครับผม สิ่งที่ จะได้เข้าไปอยู่ในเต็นท์คนนั้นนั่นก็คือ พริกกับเกลือที่คั่วนะครับผมแต่ผมจะปราณีหน่อยโดยการให้พวกมันน่ะ ใส่แว่น นั่นก็คือเต็นท์ ใส่ถุงตด เนี่ยนะครับผมหนึ่งแผงนะครับผมใครที่เข้าไปอยู่ในเต็นท์นี้บอกเลยว่าโคตรมัน โดยการที่เราจะเอาถุงตดทั้งหมดแผงเนี้ย เหยียบแล้วก็โยนลมตดมันอยู่ในเต็นท์นั้นเลยนะครับผม
ที่หนัก กวดบักคักออกจากดากบ่เพอ
นะครับผมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าเต็นท์ของเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยเกมของเราก็มีอยู่อย่างนี้คือ ผมจะให้พวกมันเนี่ย จับฉลากนะครับผมว่าใครจะได้เต็นท์ไหนและก็จับไม้สั้นไม้ยาวนะครับ คือไม้สั้นไม้ยาวเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของการอยู่ในเต็นท์นะครับผม ใครได้ไม้ยาวก็อยู่ในเต็นท์นานใครได้ไม้สั้นก็อยู่ในเต็นท์แค่แป๊บเดียวช่วงเวลาของเราก็จะมี4นาที3นาทีและ2นาทีนะครับผมเดี๋ยวกูจะให้พวกมึงอ่ะโอน้อยออกเลือก ว่าใครจะได้อะไรและได้เลือกจับไม้สั้นไม้ยาวก่อนมาพวกมึงโอกันเลย
อ๋อเก่งคนแรก มา โอเคคนสองครับผม
นะครับผมคนแรกที่ได้เลือกก่อนนะครับผมทั้งเต็นท์และช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับผมนั่นก็คือคุณเก่งเรานั่นเองนะครับผมอ่ะ มึงเลือกเลยมึงจะเอาเต็นท์ไหน
เฮ้ยเอาอันเดียว
เออทีละอันเนี่ย
เคยเลือกเต็นท์เดียว
ใจเย็น
อ่ะ แล้วช่วงเวลาแห่งความสุขของมึงกูให้เดี๋ยวเอางี้ดีกว่ากูให้มึงดูก่อนว่ามึงได้เต็นท์อะไรแล้วมึงจะได้ช่วงเวลาแห่งความสุขกี่นาที
เต็นตัวเองอีกซะ
โอ้ยเฮียเห็นแล้ว
เอาเปิดเลย เปิดเลยเปิดให้คนดูเลยดิ
บอกเลยว่าได้อะไร
พริกเกลือ
นี่กูรอดอ่ะ
โคตรแสบ นะครับผมอ่ะแล้ว เลือกช่วงเวลาแห่งความสุขว่าจะได้ช่วงเวลาไหน
ครับผม
อ่ะหยิบเลย ยังไม่รู้
อ๋อ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีว่าใครจะได้ช่วงเวลาแห่งความสุขเท่าไหร่
เฮ้ยผมคนสอง
ใครคนที่สอง
ผม
เอ้ากูคนสามเหรอ
ผมคนสอง
คนที่สองมึงเลือกเลยมึงได้เต็นท์ไหน
โอ้โหกูไม่มีสิทธิ์เลือกเลยใช่ไหมเนี่ย
คนอย่างมึงอ่ะ
ต้องให้เปิดให้ดูไหม
ไอคนอย่างมึงอ่ะไม่มีสิทธิ์เลือก
ต้องเปิดให้ดู
เปิดเลย
ขอให้เป็นตด
ให้กล้องดูเลยมึงได้อะไร
ถุงตดเลย โคตรเหม็นอ่ะ โอ้สวยเลยวะ
ได้ถุงตดอ่ะมึงเลือกช่วงเวลาความสุขมึงเลย
อ่า
ทีเนี้ยรู้แล้วแหละ ว่าใครอ่ะจะได้อะไร
ขนาดนี้เราไม่ต้องเลือกแล้วเปิดเลยเปิดเลย
ไม่ต้องเลือก ของคุณนัทนะครับผม ของที่คู่ควรกับ คนอย่างมึงอ่ะมันคู่ควรกับแบบนี้ อ่ะมึงรับช่วงเวลาความสุขมึงไปเดี๋ยวมาดูกัน ว่าใครได้กี่นาที
โอ้โหพี่เก่ง
เฮ้ย เย็ดเข้
พริกเกลือนะครับผม4 นาทีรับไป
อันนั้นของมันฝั่งนู้น
อันนี้ของผมไอ้อันนี้ของผมอย่า
เอ้ยใช่เหรอ ถุงตด2 นาที ถุงและถุงสาวสวยของเรา
โหน่าอิจฉาน่าอิจฉาคุณนัทมากเลย
สาวสวยสาวสวย
เต็นท์สาวสวยของเราได้ช่วงเวลา3 นาทีครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับผมไปดูกันเลยว่า แต่ละคนที่อยู่ในเต็นท์ จะมีอะไรกันยังไงบ้าง react ของแต่ละคนจะเป็นยังไงไปตามดูเลยครับผม
มีอะไรกัน
ไป
เรามาเริ่มจุดกางเต็นท์แรกแล้วกันนะผมกับเต็นท์สาวสวยของเราคุณนัทนะครับผมได้เข้าไปเต็นท์นี้ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามีกล้องข้างในภาพข้างในให้ชมกันไปดูกัน เลย
Você quer pula, pula.
ไป
Se eu pegar não dura. Vou te deixar.
เก่งมาเนี่ย
Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz.
โอ้ ถ่ายนี่แหละอยู่
Cheguei pra gente brincar, então desce pro play, você vai gostar.
ต่อเข้ามาให้จ้า ให้
No rei, vou movimentar, quero ver descer até o pé cansar.
มาเดี๋ยว ต่อเสริมมา
Você quer pula, pula, só vai ter uma regra. Se eu pegar não dura, usar que não se pega. Vou te deixar maluca, já tô na mente dela.
มากเลย
Se você jogar pra mim, vem cá jogar pra mim. Vem cá jogar pra mim. Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz.
โคตรมา เลยสัตว์
Sozinho, Sim, vem cá jogar pra mim, vem cá jogar pra mim. Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz.
เขาเรียกว่าท่าหมาอะไรที่มันแบบเอวกระดกดึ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 กอ่ะ เออจำไม่ได้จำไม่ได้ เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อย่างเงี้ยเหรอ
Com a próxima rodada. Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz.
โอ้โห
Sobe, desce, para, depois joga. Já apimentei, vai deixar queimar. Dancei, quem vive brincar. Se eu descer, você vai aguentar.
Você quer pula, pula.
Eu quero pega, pega.
Se eu pegar não dura.
Anitta não se apega.
นะครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาของคุณนัทกับเต็นท์สาวสวยกางเต็นท์แรกแล้วกัน
Sobe, desce, para,
นะครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาของคุณนัทกับเต็นท์สาวสวยกางเต็นท์แรกแล้วกันนะครับผม เฮ้ยออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วออกมาออกมาหมดเวลาหมดเวลา
สวัสดี
ออกมาออกมา ผม <coughs> นี่ก็คือจุดกางเต็นท์ที่สองของเรานะครับ นั่นก็คือ การคั่วพริกคั่วเกลือลมควันมันข้างในนะครับผม ซึ่งคุณเก่งนะครับผมได้จุดกางเต็นท์ที่สองนี้
ยังไม่
โอ้ยความสุขของมันคือ4 นาทีนะครับผมดูว่ามันจะอยู่ได้ไหม เริ่ม
ปิดเต็นท์ครับ เต็นท์ครับ
โอ้โห นี่คือจุดกางเต็นท์ที่สองของเราวันนี้นะครับผมนั่นก็คือการคั่วพริกคั่วเกลือ บรรยากาศ <coughs> โอ้ยขนาดอยู่ข้างนอกเต็นท์นะเนี่ย ยอด
นี่ครับผม จุดกางเต็นท์ที่สองของเราวันนี้นะครับผมนั่นคือการคั่วพริกคั่วเกลือบรรยากาศ โอ้ย ขนาดอยู่ข้างนอกเต็นท์นะเนี่ย สุดยอด
ท้ายของจุดกางเต็นท์ของเราวันนี้นะครับผมนั่นก็คือการ ลมถุงตด20ถุงนะครับผมซึ่งไอต่อมันได้เข้าไปในเต็นท์นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู react มันข้างในว่าการที่มันดมถุงตด อยู่ในเต็นท์เนี่ยจะเป็นยังไงเอาทุกคนมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจับเวลากันครับผมเต็นท์นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู react มันข้างในว่าการที่มันดมถุงตด อยู่ในเต็นท์เนี่ยจะเป็นยังไงเอาทุกคนมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจับเวลากันครับผม
ได้ว่ะไอ้สัตว์
ลั่นเนี่ย
เออ
ไอ้สัตว์
อ้าว ไอ้เหี้ยเขา
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
เหี้ยสุกี้กูไปหมดแล้ว
ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
เหม็นอะ
ไปแล้ว5 3 2มา หมดหยุดเวลาแล้วนะครับผมสำหรับเต็นท์ดมตดของไอ้ต่อมันนะครับผมเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง โอ้ยเหี้ยโคตรเหม็นเลยสัตว์ เฮ้ย
โอ้
อุ้ยเหม็น
เหม็น
ผ่านพ้นไปนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ EP 3ของเราวันนี้ สำหรับการ มึงไหวไหมเนี่ย
กินไม่หายกินยังไม่หายเลย
ผ่านพ้นไปนะครับผมสำหรับ EP 3 กางเต็นท์กางแตดนะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราซำมะกุ๋ยด้วยกันครับผม EP หน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามดูด้วยกันเด้อสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปแล้ว